สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับสปอยหนังกันเหมือนเดิมฮะ ซึ่งในตอนนี้ก็ยังอยู่ในคิวของโคตรหนังจีนกันเหมือนเดิม ในภาพยนตร์เรื่อง Raptor Thunder Raptor รีรีกับศิลาอาถรรพ์นี่ชื่อไทยแล้วล่ะ เพราะจริงๆก็ไม่รู้จะตั้งยังไงแล้วหนังโคตรกาวเลยผมขอบอกกันเรื่องเนี้ย เอาจริงมันก็กาวทุกเรื่องป่าวะ คือเรื่องนี้เนี่ยพอๆกับไอ้หนังฉลามเรื่องที่แล้วที่สปอยไปอะที่มันไล่งาบสาวบิกินี่ ดูไปแล้วก็ถามตัวเองว่าอะไรวะอะไรวะอะไรวะพอถึงตอนจบเราก็ได้แต่ไปยืนอยู่ข้างหน้าต่างแล้วก็มองท้องฟ้าแบบสงบนิ่ง นี่กูทำอะไรอยู่วะเนี่ยคำเตือนเอ้ยเด็กที่มีอายุไม่ถึงบัณฑิตภาวะ กรุณาไปปั่นจักรยานก่อนการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ส่วนเด็กคนไหนที่ยังมีเส้นผมหยิกที่แข็งแรงยังไม่ขึ้น แยกแยะมลภาวะความกาวกับความจริงจังจากกันไม่ได้เนี่ยมึงปิดไปเลย ในเรื่องราวของ Thunder Raptor เลย ชื่ออะไรวะกูลืมแล้วในช่างมาเถอะครับ เรื่องราวเนี่ยมันเริ่มขึ้นเมื่อมีทีมสำรวจเหล็กคุณภาพหายากที่ดูแล้วไม่น่าจะมาจากโลกใบนี้ แต่มันน่าจะมาจากโลกอื่นโดยการนำของดรเชียชื่อแม่ง
ด็อกเตอร์อะไรนะ
ด็อกเตอร์เชียโดยในระหว่างเดินทางบนภูเขาลึกลับแห่งนี้นะครับก็มีไอ้เจ้าทหารนายหนึ่งได้ทำปืนลั่นใส่ด็อกเตอร์เชียจนหมวกของแกเนี่ยเป็นรูโบไอ้เจ้าทหารพอรู้ตัวว่ากลัวจะไม่ได้ตังค่าจ้างก็เลยเอ่ยปากขอโทษ
ขอโทษครับไอ้เชี่ย
เฮ้ยกูชักไม่แน่ใจแล้วว่ามันขอโทษหรือมันด่าซึ่งทหารคนนั้นก็พยายามอธิบายว่าเขาเจอตัวอะไรสักอย่างที่ดูแล้วน่าจะเป็นสัตว์ประหลาดโผล่แวบๆไปนะแต่ดรเชียนั้นก็กล่าวหาว่ามึงเนี่ยมันบ้าที่ป่านี้คงไม่มีตัวอะไรนอกจากกระรอกกับกระแตหรอกแต่ว่าเขาพูดไม่ทันไรนะครับจู่ๆไอ้เจ้าทหารคนเดิมนี่แหละก็ถูกตัวอะไรสักอย่างค่อยๆย่องมางิกมางิกมาด้านหลังโอ้โหจิกเยี่ยมตัวเบ้อเร่อเลยซึ่งยังไม่ทันที่เขาจะได้ตอบโต้มันเจ้าอสูรตัวนั้นก็ดันเหวี่ยงเขาลอยขึ้นไปบนฟ้าและสะบัดหางตวัดกลับมางาบเขาจนตัวขาดครึ่งก็เลยทำให้ทุกคนที่เหลือพร้อมกับดรเชียต่างแหกปากออกมาลั่นป่าเชียแล้วก่อนจะพากันวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทางซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาก็ไม่มีใครหนีรอดไปได้เพราะเจ้าจิกเจียมเดี่ยมๆตัวนี้มันวิ่งไวซะยิ่งกว่าอะไรจนรายสุดท้ายก็กลับกลายเป็นดรเชียที่ดันอยู่ไม่สุขพอหยิบเอาโทรศัพท์หวังถ่ายรูปมันเพื่อเก็บเป็นคอลเลกชันเลยทำให้แกต้องตายตามลูกน้องของแกไปไม่กี่ชั่วโมงถัดมาทีมค้นหาก็ถูกส่งมาที่นี่โดยการนำของลูกสาวของแกที่มีชื่อว่าฮาริแม่พล็อตเรื่องนี่เหมือนเหมือนกันหมดเลยนะเนี่ยเรื่องที่แล้วขี่เรือเรื่องนี้ขี่เฮลิคอปเตอร์ซึ่งเธอก็มาพร้อมกับลูกน้องของดรเชียที่มีชื่อว่าศาสตราจารย์หลูและลูกศิษย์คนสวยของเขาที่มีชื่อว่าเสี่ยวน่าก็มาช่วยงานในครั้งนี้ด้วยแต่ในคราวนี้ฮาริก็ยังมีหนุ่มหน้าหล่อผมตั้งที่เป็นนักข่าวเข้ามาสืบหาความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ซึ่งในระหว่างเดินทางนี่เองเฮลิคอปเตอร์ของพวกเขาก็ไปเจอเขากับเหตุการณ์แปลกประหลาดที่จู่ๆก็ดันไปโดนสายฟ้า thunderclap กระหน่ำฟาดเข้าไปยังชิ้นส่วนต่างๆของเฮลิคอปเตอร์จนฮอทั้งลำนั้นถึงกับพังพินาศและแน่นอนว่าเรื่องทุกอย่างนั้นต่างก็ดิ่งลงเหวในทันที ซึ่งโชคดีที่พวกเขาทั้งหมดนั้นสามารถรอดชีวิตออกมาได้ผมหมายถึงพวกตัวหลักนะเพราะถ้าเป็นเรื่องจริงรับรองว่าตายหมดแน่นอนแต่ไอ้คนพวกนี้มีเพียงแค่รอยดำๆติดตัวเท่านั้นเองซึ่งเมื่อทุกคนตั้งสติได้ศาสตราจารย์หลู่ก็บอกให้ฮารินั้นจัดการนำเครื่องติดตามหาจุดที่ดร.เชียนั้นอยู่เพราะนอกจากเครื่องจับสัญญาณดาวเทียมก็ไม่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดไหนสามารถใช้งานได้เลยศาสตราจารย์หลู่จึงฟันธงว่าที่แห่งนี้มีบางอย่างที่แปลกประหลาดลองดูสิมันมีผ้าเจ็ดสีมัดอยู่แถวนี้หรือเปล่าถ้าไม่มีจะได้เดินทางกันต่อซึ่งเส้นทางที่พวกเขาจะต้องเดินไปก็คือการมุ่งเข้าสู่ป่าใหญ่ที่น่าจะมีพลังงานลึกลับแอบซ่อนอยู่เป็นจำนวนมากซึ่งข้อนี้ก็ดูเหมือนว่าจะจริงเพราะไอ้เจ้านักข่าวสุดหล่อที่มีชื่อว่าซอกดันไปเจออะไรบางอย่างที่ว่ายตุ๊ป่อมตุ๊ป่อมอยู่ในน้ำเลยบอกกับทุกคนว่าช้าก่อนข้างในน้ำมีของไอ้เจอของอะไรของมันวะดูหน่อยสินะน้ำใสขนาดนี้มันจะมีอะไรศาสตราจารย์หลู่จึงรีบสั่งให้ทุกคนรีบข้ามแม่น้ำไปได้ละอย่ามัวเสียเวลาจนเมื่อข้ามแม่น้ำไปได้ครึ่งทางเจ้าซอกก็สังเกตเห็นว่ามีจระเข้ตัวเครื่องกำลังมุ่งหน้ามาทางพวกเขาเลยทำให้ทุกคนต้องรีบเผ่นกันจ้าละวันจนทำให้เจ้าทหารรับจ้างตัวประกอบคนหนึ่งถูกไอ้เข้งาบไปแดกในน้ำก็เลยทำให้หัวหน้าของพวกทหารรับจ้างที่มีชื่อว่าลุงใหญ่ต้องรีบเข้าไปใช้ขวานจามต่อสู้กับมันฮัทเจ้ฮัทเจ้อุ๊ยคนละจามแต่ไอ้เคก็ไม่มีวันปล่อยเหยื่อของมันไปจนเกือบจะทำให้ตัวของลุงใหญ่นั้นกลายเป็นอาหารมันไปอีกรายถ้าไม่ใช่เพราะไอ้เจ้าหนุ่มซอกมารีบช่วยเหลือและดึงแกขึ้นมาได้ก่อนซึ่งทางโคตรไอ้เคเองก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่ละความพยายามมันยังคงไล่ตามเพื่อที่จะงาบสาวสวยอย่างเสี่ยวหน้าจนแม่นางเนี่ยดันไปหมื่นเป็ดแลดพอพื้นมันเป็นพื้น slope ของป่าทำให้เธอนั่งติดแงกอยู่ที่พื้นดินพร้อมกับตะโกนแหกปากว่าสร้อยคอยแด้แต่โคตรไอ้เคที่ดันเข้ามาใกล้มันกลับหยุดชะงักพอดูเหมือนสัญชาตญาณนักล่าจะสามารถรับรู้ได้ว่ามีอะไรอยู่บนพื้นดินมันจึงรีบเผ่นกลับไปยังแม่น้ำตามเดิมเลยทำให้ลุงใหญ่เนี่ยสงสัยเป็นอย่างมากว่าสัตว์ประเภทไหนกันที่ทำให้โคตรไอเคมันกลัวจนรีบเผ่นหนีจนกระทั่งศาสตราจารย์ลู่ก็ไปเจอคำตอบนั่นก็คือพืชชนิดหนึ่งที่มีใบเนี่ยเป็นลักษณะคล้ายกับหนามไม่มีปรากฏอยู่ที่ใดบนโลกทำให้ศาสตราจารย์นี่ตื่นเต้นเป็นอย่างมากฉันอยากจะเอามันไปศึกษาซะเหลือเกินแต่ทันใดนั้นเองไอ้เจ้าต้นไม้อันนี้ก็ดันสั่น <laughs> มันเป็นอะไรว่ามีมอเตอร์อยู่ข้างในเหรอไม่ล่ะมันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงสักพักนั่นเองเจ้าต้นไม้ชนิดนี้ก็ยิงใบที่มีลักษณะคล้ายกับเข็มนี้เป็นปืนกลเลย จนพวกคนพวกนี้เนี่ยต้องรีบเพ่นกันเพราะกลัวว่าจะถูกยิงด้วยใบเอาซึ่งขนาดพวกเขาเพ่นออกมาไกลแล้วเจ้าต้นไม้ก็ยังยิงไม่หยุด ไอ้เจ้าซอกเนี่ยก็โดนลูกหลงเข้าให้เลยทำให้ทุกคนต้องรีบลากมันมารักษาก่อนจะตั้งแคมป์พักแรมกันอยู่หนึ่งคืนแม่สาวเสี่ยวบึมเอ้ยแม่สาวฮาริก็เริ่มเป็นกังวลเกี่ยวกับพ่อของเธอที่ยังไม่สามารถจับสัญญาณได้ไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไงก็ได้ไอ้เจ้าซอกที่ได้รับการรักษาพยาบาลอย่างดีจากเสี่ยวหน้าเข้ามาปลอบใจให้หายห่วงและบอกว่าดร.เชียนั้นเป็นคนเก่งเขาเป็นนักสำรวจนักผจญภัยที่มากประสบการณ์กว่าใครในโลกเขาคงไม่เป็นไรหรอกจึงทำให้สาวเจ้านั้นประทับใจเกี่ยวกับความห่วงใยของผู้ชายคนนี้และเมื่อรุ่งเช้าวันใหม่นั้นมาถึง การเดินทางก็ยังคงดำเนินต่อไป แต่ในครั้งนี้พวกเขากลับพบรถที่น่าจะเป็นของทีมสำรวจของดรเชียแต่มันไม่มีวี่แววของใครอยู่เลย แถมสภาพของรถยังดูเหมือนว่าพวกเขาจะขับฝ่าดงไอ้ต้นไม้กระสุนปืนกลนั้นมาด้วย โอ้โหแหกหมดเลยนะเนี่ย ก่อนที่เจ้าซอกจะไปเจอกับโทรศัพท์มือถือของดรเชียและนำมันมามอบให้กับฮาริเพื่อให้เธอใช้ลายมือปลดล็อกก่อนที่พวกเขาจะไปเจอรูปไดโนเสาร์ตัวหนึ่ง ทุกคนนั้นต่างก็ต่างอึ้งนี่มันแรปเตอร์เหรอนี่นาทำไมถึงมีไดโนเสาร์อยู่ในรูปถ่ายได้ ซึ่งยังไม่ทันที่ทั้งหมดจะได้คำตอบจู่ๆเครื่องจับสัญญาณวัตถุก็สามารถตรวจจับอะไรบางอย่างณที่ชั้นเขาด้านบนได้ ฮาริที่นึกว่าเป็นสัญญาณของคุณพ่อตัวเอง จึงรีบนำทีมตามไปยังสัญญาณนั้น จนเมื่อทั้งหมดไปถึงก็ถึงกับต้องอึ้งเพราะบนยอดเขานี่เองดันมีสวนสนุกอยู่ด้วย เฮ้ย
เป็นไปได้ยังไงเนี่ยนึกว่ามีแต่ประเทศไทยที่มีเสากินรีนะที่จีนก็มีด้วยโว้ย
ทุกคนจึงรีบเข้าไปสำรวจในทันที พร้อมกับตามสัญญาณไปเรื่อยๆ ก็ไปเจอกับโรงจอดรถที่น้ำมันหมดแต่ยังมีกุญแจอยู่ นั่นแสดงว่าขับได้ใช่ไหม เสี่ยวหน้าที่เริ่มเกรงกลัวพื้นที่อาถรรพ์แห่งนี้ เพราะว่าพวกเราไม่ได้ไหว้เจ้าที่มาก่อน ก็ทำให้สายตาของเธอนั้นเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่าง วิ่งผ่านชะแวบไป เธอก็พยายามบอกกับทุกคนว่าตัวอะไรไม่รู้ <laughs> กลับกันเถอะทุกคนก็เลยพยายามบอกเสี่ยวหน้าว่าให้ใจเย็นๆ มีสติสัมมาสมาธิหน่อย อยู่ในป่าในเขาห้ามเพ้อเจ้อเด็ดขาด จนเจ้าศาสตราจารย์หลู่ไปเจอจุดชี้เป้าของสัญญาณก็เลยสั่งให้พวกทหารรับจ้างขุดมันขึ้นมา มันต้องอยู่ใต้นี้แน่นอน เมื่อพวกเขาลงมือขุดก็พบกับเหล็กอันหนึ่ง ศาสตราจารย์ลู่จึงรีบหยิบมันขึ้นมาดู ก็บอกว่าโอ้โห นี่คือเหล็กในตำนาน แต่เสี่ยวหน้าที่ดูดีๆก็บอกว่ามันไม่น่าใช่ กูว่านี่มันกาบรถอีแตนชัดๆ เลยทำให้ทุกคนเนี่ยทิ้งอันนี้ไป และไปขุดที่ใหม่ ซึ่งในคราวนี้พวกเขาก็เจอกับเหล็กลึกลับ ที่เรียกว่าหินอัคนี เจ้าศาสตราจารย์ลู่ก็ดีใจเป็นอย่างมาก เพราะเครื่องวัดสัญญาณต่างๆที่เขาพกมา ต่างร่วนเลไปจนหมด เขาก็เลยฟันธงว่าอันนี้แหละคือหินอัคนีของจริง มันมีบันทึกไว้แล้วในแฮร์รี่พอตเตอร์ นักข่าวซอกก็บอกมึงมั่วและศาสตราจารย์เขามีแต่แฮร์รี่พอตเตอร์กับถ้วยอัคนีเฮ้ย เอ้าเหรอ กูไม่รู้ล่ะ แต่อันเนี้ยของจริงแน่นอน ก่อนที่ศาสตราจารย์หลู่จะชูยกมันขึ้นมา และกวัดแกว่งมันไปบนท้องฟ้า จนเกิดปรากฏการณ์ท้องฟ้าวิกฤตแปรปรวนทันใด อังก็ซึ่งทุกคนที่เห็นเหตุการณ์นั้นต่างก็กำลังงุนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะท้องฟ้านั้นเต็มไปด้วยสายฟ้าที่ฟาดเป้งๆมาทางพวกเขา ก่อนที่มันจะเริ่มเกิดแสงจ้า และเจ้าไดโนเสาร์ก็โผล่ออกมาจากแสงนั้น และเริ่มไล่ขย่ำพวกเขาในทันที ทั้งหมดก็ต้องรีบวิ่งจีหนีเข้าไปแอบยังที่รกร้าง จนเจ้าทหารตัวประกอบเบอร์2นั้นถูกแหกแหวกกินเป็นรายต่อไปเพราะมัวแต่นั่งอยู่กับที่ และเอามือตวัดวิบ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 อะไรของมันก็ไม่รู้ ตายซะเถอะมึง ซึ่งทุกคนที่เหลือรอดมาได้ ก็ต้องพยายามกันประตูไว้ เพื่อไม่ให้ไดโนเสาร์นั้นพุ่งเข้ามา ในตอนนี้เองพวกเขาก็รู้แล้วล่ะว่าเจ้าหินอัคนีที่ว่านั้น มันคงจะไปแปรเปลี่ยนกระแสของเวลา จนมันเริ่มดูดเอาสิ่งต่างๆมาผิดเพี้ยน นั่นรวมถึงเจ้าไดโนเสาร์ที่โชคร้ายตัวนี้ด้วย ซึ่งทางฮาริเอง ตอนนี้เธอก็เข้าใจแล้วล่ะว่า พ่อของเธอเขาไม่มีทางรอดแล้ว เธอก็เลยบอกให้ทุกคนเนี่ยรีบหนีเอาตัวรอดออกไปจากที่นี่ซะ ส่วนเธอจะตึงกำลังต้านไอ้ไดโนเสาร์ตัวนี้ไว้ให้ ทุกคนเนี่ยก็รีบหนีกันไปจริงๆ ยกเว้นแต่เจ้าซ็อกที่ยังอยู่กับฮาริด้วย และเขาก็ยอมบอกความจริงกับเธอไปว่า จริงๆ แล้วเขาไม่ได้มาทำข่าว เขาไม่สนใจเหล็กอะไรพวกนี้หรอกนะ แต่ที่เขามาก็เพราะว่าตัวของเธอต่างหากที่ขอแค่ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอก็พอใจแล้ว เลยทำให้แม่สาวฮาริถึงกับยิ้มแก้มปริส่วนเจ้าพวกคนที่เหลืออย่างศาสตราจารย์หลู่ลุงใหญ่และเสี่ยวหน้าก็กำลังหลบหนีไอ้เจ้าแรปเตอร์เลอร์พร้อมกับหาน้ำมันไปเติมใส่รถก็จะรีบขับออกไปจากสวนสนุกอย่างเร็วจีโดยที่มีไอ้เจ้าแรปเตอร์เลอร์คอยไล่ตามพวกเขาไปด้วย ซึ่งมันก็ตามไปตามบทนั่นแหละครับเพราะมันวิ่งไกลไม่ได้มันเหนื่อยก็เลยปล่อยให้ทั้ง3คนนี้หนีรอดไปได้ ซึ่งแทนที่ลุงใหญ่จะพาทุกคนหนีไป เขากลับนึกถึงไอ้เจ้าซอกและสาวเบิมฮาริขึ้นมาก่อนจะบอกกับทุกคนว่าถ้าทิ้งพวกเขาไว้ พวกเราก็ไม่ต่างอะไรจากฆาตกร เขาจึงหยุดรถและบอกให้ศาสตราจารย์ลู่พาเสี่ยวหน้าหนีไปซะเขาจะกลับไปช่วยทั้งสองคน แต่ทางเจ้าศาสตราจารย์ลู่นั้นไม่ยอม จึงเกิดการใช้กำลังตีกันขึ้น เพราะศาสตราจารย์ลู่นั้นต้องการนำหินอัคนีไปขาย เพื่อจะได้มีเงินมากมายร่ำรวยมหาศาล ซึ่งลูกศิษย์ของเขาก็ไม่เอาด้วย เพราะเสี่ยวหน้านั้นเป็นห่วงซอก และไม่อยากมีบาปติดตัว เธอเลยยอมไปกับลุงใหญ่และปล่อยให้ศาสตราจารย์นำหินอัคนีไปขายซะ ทางด้านของเจ้าซอกและฮาริเอง ก็กำลังเอาตัวรอดจากเจ้าไดโนเสาร์จิกเจียมใหญ่อย่างแรปเตอร์เลอก็พบว่าตัวของมันนั้นฉลาดเกินไปที่จะรับมือ ทั้งสองคนเนี่ยก็วิ่งหนีเกือบตาย ถ้าไม่ได้เพราะลุงใหญ่เข้ามาคว้าไม้ช่วยเหลือพวกเขาไว้ได้ทัน เจ้าแรปเตอร์เห็นอย่างนั้น มันจึงรีบไล่ลุงในทันที ไล่ลุงไหนก็ต้องลุงใหญ่สิ เพราะลุงแกเนี่ยได้วางกับดักล่อให้เจ้าแรปเตอร์เลอร์มาเหยียบน้ำมันที่แกได้วางกับดักไว้ ก่อนจะโยนไฟลงไปและลุกพรึบเจ้าไดโนเสาร์ก็เกิดระเบิดตายคาที่ เมื่อปลอดภัยแล้วทั้ง4คนก็มาปรึกษากันว่าจะเอายังไงต่อ จนเจ้าซ็อกสามารถไขปริศนาความลับแห่งเวลาได้ เขาก็เข้าใจแล้วว่าเจ้าแรปเตอร์เลอร์เนี่ยมันคงอยากได้หินอัคนีคืนเพราะต้องการกลับไปยังยุคไดโนเสาร์ของมัน ลุงใหญ่ก็แอบงงเล็กน้อยว่าขนาดไดโนเสาร์ยังอยากกลับบ้านเหรอวะเนี่ย เลยทำให้ทุกคนอยากจะช่วยเหลือเจ้าไดโนเสาร์แรปเตอร์เลอร์ตัวนี้ จึงพากันกลับไปยังรถที่ลุงใหญ่ใช้หนีตามเดิม ซึ่งพวกเขาก็ไปพบกับศาสตราจารย์หลู่ที่อยู่ในสภาพสะบักสะบอม เจ้าลุงใหญ่ก็ไปถามด้วยความหมั่นไส้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ศาสตราจารย์หลู่จึงเริ่มเล่าความจริงให้กับพวกเขาฟังว่าเขาถูกฝูงแรปเตอร์เข้ามารุมกระทืบเพื่อยื้อแย่งหินอัคนีไป แต่ว่าตัวเองนั้นได้ใช้ความหล่อขับไล่มันไปจนหมดแล้ว ซึ่งมันก็แลกมากับอาการบาดเจ็บสาหัสที่เสี่ยวหน้าเข้าไปดูอาการแล้วไม่น่าจะรอด ก่อนที่จะจู่เจ้าแรปเตอร์ก็โผล่มาอีกตัว และตรงเข้ามาห่ำพวกเขาในทันทีเจ้าซอกจึงสั่งให้ทุกคนขึ้นรถและรีบซิ่งหนีก่อนที่จะถูกเจ้าแรปเตอร์นั้นฉีกเป็นชิ้นๆเพราะมันต้องการหินอัคนีกลับบ้านมันอย่างหนัก ซึ่งทันทีที่พวกเขาขับหนีไปได้สักพักก็ดันไปต๊ะเอ๋เข้ากับนกไดโนเสาร์อย่างเจ้าเทอราโนดอนที่บินเข้ามาหา แต่ไม่ได้มาหาพวกเขา มันมาหาเจ้าแรปเตอร์และฟัดกันอยู่บนพื้นแทน ซึ่งพวกเขาก็ขับหนีไปได้อีกไม่ไกลรถก็ดันมันน้ำมันหมด ก็เลยทำให้ศาสตราจารย์หลู่ที่คิดว่าตัวเองไม่น่าจะรอดแล้ว จึงยอมมอบหินอัคนีให้กับฮาริไป และสอนสั่งกับทุกคนว่าชีวิตคนเรานั้นแม้จะรวยขนาดไหน ตายไปก็ไม่ได้สักแดงเดียว เหมือนกับหินอัคนีก้อนนี้ก็ไม่มีสิทธิ์นำไปแม้แต่เศษตะกอน ซึ่งแกเนี่ยก็ถูกไอ้เจ้านกทาราโนดอนบินเข้ามาขย่ำถึงที่ก่อนที่ตัวของมันนั้นจะบินไปขย่ำพวกคนอื่นๆต่อแม่สงสัยกลัวคนดูเบื่อเพราะทั้งเรื่องดันมีโมเดลแรปเตอร์อยู่ตัวเดียวทั้งหมดจึงรีบหนีเข้าไปในอาคารร้างจนลุงใหญ่เห็นว่าหนีไม่ทันจึงคิดวางกับดักโดยใช้ถังน้ำมันที่ได้ตั้งเซตฉากรอเขาอยู่แล้วซึ่งคราวนี้เขาไม่มีไฟแช็กมีแต่มีดและฉากเท่ๆเท่านั้นจนทำให้สุดท้ายตัวแกก็ตายไปพร้อมกับเจ้าไดโนเสาร์เทอราโนดอนส่วนคนที่เหลือก็ขึ้นไปยังชั้นดาดฟ้าและนำเอาหินอัคนีมาชูขึ้นไปเหนือหัวเพื่อบูชาให้กับเทพสายฟ้าแห่งเวลาให้ช่วยพาเจ้าไดโนเสาร์กลับโลกของมันทีและแทนที่เรื่องจะจบไอ้เจ้าแรปเตอร์ก็ดันโผล่มาอีกรอบพร้อมกับสายฟ้าฟาดที่ระเบิดระเบ้อเจ้าซอกจึงนำเหตุการณ์จากหนังเรื่องหนึ่งมาประยุกต์ใช้ก่อนจะนำพลุไฟมาจุดและล่อมันเข้าไปในอาคารกูถามจริง
ตามสถิติสัตว์กลัวไฟนะครับ พวกชอบไฟเนี่ยมีแต่แมลง
ซึ่งเมื่อเจ้าแรปเตอร์เลอร์ตามเขาไปเพื่อจะขยำก็ดันเกิดสายฟ้าฟาดฟาดเปรี้ยงลงมาตรงหน้าเขาพร้อมกับเกิดวงแหวนปาฏิหาริย์ที่ไม่รู้ด็อกเตอร์สเตรนจ์เป็นคนทำหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆไอ้เจ้าแรปเตอร์ตัวนี้มันได้กระโดดเข้าไปในวงแหวนนั้นและหายแวบไปและเรื่องราวก็จบลงด้วยความยิ่งใหญ่ ของเนื้อเรื่องที่ต้องบอกว่าสู้ฮกสู้กกสู้ดกดกดกเลยทีเดียวเฮ้ยเอาล่ะเมื่อจบลงแล้วก็อย่าลืมฝากใช้นิ้วมนๆกลมๆบวมๆของทุกคนกดไลค์และกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ